เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส วันนี้มาอยู่กันใน EP ที่ 2สำหรับ Fennec นะครับมีหลายคนอยากให้ผมมาสอนแต่งแบบ 2 กระบอกมากๆนะครับแต่ว่าผมก็ได้ทำการศึกษาแล้วก็ลองเล่นมาบ้างนะครับทุกคนต้องบอกไว้เลยว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมมาขอมาพูดข้อดีข้อเสียของมันก่อนดีกว่านะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูก่อนละกันนะครับว่า 2 กระบอกเนี่ยมันถือยังไงนะครับโอ้โหมีหลายคนถามผมมาเยอะมากว่าเฮ้ยพี่เบส2กระบอกนี่มันถือยังไงวะเนี่ยปืนนี้ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยปืนกระบอกนี้นะครับมันจะเป็น 1 กระบอกใช่ไหมครับแต่ว่าเราสามารถทำให้มันเป็น 2 กระบอกได้โดยการที่เราใช้ perk Akimbo นะครับหรือว่าเป็น perk ของปืน Fennec โดยตรงนะครับ perk ปืนอื่นแบบนี้ถือ 2 กระบอกไม่ค่อยมีนะครับโอเคก็ perk เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีชื่อว่า Akimbo ใช่ไหมครับแต่ว่า perk อันนี้เนี่ยมันจะมีแค่ปืน Fennec นะทุกคนอันนี้เตือนไว้เลยว่าปืนอื่นมันไม่มีนะครับก็สามารถมาเปลี่ยน perk ตรงนี้ให้มันเป็น 2 กระบอกได้นะครับสำหรับมือใหม่ใครที่ไม่รู้เนาะก็อ่านตรงนี้เลยนะครับมันจะเขียนว่า perk แล้วก็เข้าไปนะครับแล้วก็จะเลือกตามนี้เลยโอเคในวันนี้นะครับผมจะมาสอนแต่ง Fennec แบบ 2 กระบอกนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกทุกคนก่อนว่า 2 กระบอกเนี่ยจะมีข้อเสียตามมาเช่นกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ย Fennec เล่น 2 กระบอกเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะโหดและโกง OP เกียนเกินมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งยิงที่แบบโคตรเร็วอีกทั้งยิงไกลโคตรแรงนะครับแต่ว่าในตอนนี้ผมต้องบอกไว้เลยว่ามันโดน nerf มาเยอะมากนะครับสำหรับ 2 กระบอกมันเล่นได้นะในตอนนี้นะครับสำหรับด่านที่มันใกล้ๆนะครับก็นี่แหละข้อดีก็คือมันถือ 2 กระบอกมันทำให้มันแบบยิงแรงขึ้นนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิมันลด damage ของเราแต่ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยยิงเร็วขึ้นแล้วมันเป็น 2 กระบอกไงเรายิงไป 1 นัดมันออก 2 นัดอะไรประมาณนี้มันจะทำให้มันแรงขึ้นแต่ว่ามันจะลด damage คือเอาง่ายๆอ่ะ damage อ่ะ1กระบอกเนี่ยมันจะลดนะครับแต่ว่าพอเราถือ 2 กระบอกเนี่ยมันก็จะแรงกว่าตอนที่เราถือ 1 กระบอกแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ reload กระสุนช้านะครับยิงไกลไม่ได้ซูมไม่ได้นะครับแล้วเราก็จะคาดหวังลูกกระสุนที่มันเป๋ๆไปในระยะไกลไม่ได้นะครับเราก็ต้องแบบคำนึงว่าต้องเล่นในระยะใกล้นะครับกับระยะกลางเท่านั้นนะครับถ้าเราไปเล่นแบบระยะไกลเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ Fennec แบบถือ 2 กระบอกในซีซั่นนี้เนี่ยเล่นยากนะครับอันนี้เตือนไว้เลยนะสำหรับใครที่ชอบเล่นแบบยิงไกลหรือว่ายิงแบบระยะกลางขึ้นไปเนี่ยไม่ได้เน้นใกล้ขนาดนั้นก็เล่นแบบ 1 กระบอกที่ผมสอนไปคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ย2กระบอกอย่างที่บอกไปครับข้อเสียก็คือยิงไกลไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ยิงระยะกลางเนี่ยก็ลำบากครับแต่ว่าก็ยิงได้นะแต่ข้อดีแบบเด่นๆเลยของ Fennec ถือ 2 กระบอกก็คือว่ามันสามารถยิงในระยะใกล้ได้โคตรแรงและก็โกงที่สุดเท่าที่มีในตอนนี้แล้วนะครับแต่ว่าโกงที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นลูกซองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมขอ spoil ทุกคนก่อนเลยว่ามีปืน1กระบอกที่แบบ buff มาเนียนๆนะครับบอกไว้เลยว่าอย่างแรงและก็โกงเหมือนกันนะครับก็คือเจ้า AS War นั่นเองนะครับเดี๋ยวซีซั่นหน้าไม่ใช่ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนแต่งแล้วกันเนาะโอ้ช่วงนี้แบบเป็นคลิปสอนแต่งทั้งนั้นเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูของแต่งชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับก็คือปากกระบอกปืนปากกระบอกปืนผมก็จะใช้เป็น MIP นะครับเจ้าตัวนี้มันจะได้เป็นความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับอย่างอื่นทุกคนไม่ต้องไปสนใจครับก็คือว่าถ้าแบบมันบวกระยะเวลาเล็งยิงของเราอ่ะจริงๆเราก็ไม่ได้เล็งอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือลบอีก 9.6% ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเราก็ไม่ได้ใช้นะครับมันต้องใช้แบบแค่ไม่เล็งยิงเท่านั้นนั่นแหละทุกคนแล้วก็ต่อไปลำกล้องปืนนะครับเหมือนเดิมว่าผมเจ้าตัวนี้มันจะได้เป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแต่เราก็ไม่ได้ใช้นะแต่ว่านี้ผมเอามาแบบเพิ่มให้มันแบบบวกระยะ damage ขึ้นอีก 10% นะครับแล้วก็ลบ 4%แรงดีดแนวนอนนะครับอันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันอีกอย่างก็จะเป็น perk นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับถ้าทุกคนไม่ใส่ perk เจ้าตัวนี้เนี่ยทุกคนก็ไม่สามารถถือแบบ2กระบอกได้นะครับแล้วก็เลเซอร์นะครับผมก็จะใช้เป็น RTC Laser นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะได้แบบความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงเนี่ย 18% เลยนะครับต้องใช้นะย้ำว่าต้องใช้แล้วต่อไปก็จะเป็น magazine นะครับจริงๆ magazine เนี่ยมันมีหลายอย่างมากใช่ไหมแต่ที่ผมแนะนำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบบวกความจุ magazine เพราะว่าอัตราการลั่นกระสุนมันเยอะนะครับและที่สำคัญก็คือกระสุนหมดเร็วมากครับผมก็เลยต้องใช้แบบบวก10ความจุ magazine นะครับโดยรวมของแต่งก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนแต่ว่ามันจะมีสิ่งที่เสริมเข้ามาในตอนนี้นั่นก็คือมันจะมี perk เข้ามาใหม่นะครับไม่ใช่ perk ปืนนะแต่ว่าเป็น perk ตัวละครเรานั่นเองนะครับก็เข้ามาที่ราย season นะครับพอเข้ามาที่ราย season เสร็จทุกคนก็เข้ามาที่อันล่างสุดก็คือ perk ใหม่กังโฮนะครับก็เข้ามาเลยนี่เลยครับมันก็จะมีภารกิจให้เราทำก็ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าภารกิจไม่ค่อยยากนะครับทุกคนก็อ่านข้างล่างได้เนาะฆ่า15 คนในหมดได้ก็ได้โอ้โหอย่างง่ายครับก็ทำไปเรื่อยๆจนมาถึงเกือบสุดท้ายนะครับก็จะได้ perk ใหม่ที่มีชื่อว่ากังโฮไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคมาให้ทุกคนดูดีกว่าว่าทำไมมันถึงโกงนะครับทำไมมันถึงแบบ combo กับ Fennec ได้มาอ่านตรงนี้ครับผมมันเขียนไว้ว่ายิงแบบไม่ประทับเล็งหรือว่ายิงแบบไม่ซูมนะครับหรือว่ายิงแบบไม่เล็งนั่นเองรวมถึงขว้างระเบิดแล้วก็เปลี่ยน magazine เนี่ยเราจะไม่เดินนะครับเราจะไม่แบบชะลอตัวแต่ว่ามันจะเป็นการวิ่งไปอย่างเดียวเลยครับวิ่งแบบไม่หยุดเลยทุกคนจะวิ่งไม่หยุดเลยอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันจะมี combo อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ combo เจ้ากระเป๋านี่แหละครับเพราะว่าเวลามันวิ่งเร็วเนี่ยเราก็ต้องใช้ perk ที่มันบวกความวิ่งเร็วใช่ไหมครับก็คือวิ่งเร็ว 10% เจ้า perk เจ้าตัวนี้เลยครับจะเป็น perk ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะมากสำหรับ Fennec นะครับ2 perk นี้แต่ว่า perk สุดท้ายนะครับทุกคนจะใช้ perk อะไรก็ได้นะสำหรับการแต่งปืนก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทดสอบก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเล่นเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเวลาไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีแบบข้อควรระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมไปอธิบายในเกมดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะก็นั่นแหละครับผมไม่ฟังเสียงนะไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับให้ทุกคนสังเกตนะครับว่าเวลาเนี่ยเห็นปืนไหมมันวิ่งนะครับแล้วทุกคนสังเกตความเร็วนะทุกคนสังเกตความเร็วนะครับความเร็วมันประมาณนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราเดินอะความเร็วมันจะช้ากว่านี้ครับถ้าเราเดินมันเดินไม่ได้วะ <laughs> เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนปืนแล้วกันถ้าสมมุติว่าปืนผมจะลองถือปืนโฮเกอร์นะครับโดยที่ผมแบบจะลองวิ่งปกติเนาะแล้วก็จะลองยิงแบบไม่เล็งดูนะครับ ทุกคนดูนะมันวิ่งประมาณนี้นะแต่เวลายิงอ่ะ เอ้าโอ้โห ปิดซูมแบบไม่เล็งเลยไม่ใช่เหรออ๋อมันเป็น LMG ลืมทุกคนดูนะครับเวลาเราวิ่งปั๊บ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 แต่เวลาเรายิงเห็นไหมมันจะกลับกลายเป็นเดินเฉยเลยครับมันจะไม่วิ่งให้เราเห็นปะ ดูนะ เนี่ยถ้าเรายิงแล้วก็เปลี่ยน reload กระสุนนะมันก็จะช้าแบบนี้เลยนะครับเห็นปะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราไปลอง Fennec กันเลยดีกว่านะครับคือเจ้า Fennec เนี่ยมันโกงตรงนี้แหละครับมันโกงตรงที่ว่าเราวิ่งเนี่ยเห็นปะมันวิ่งนะครับแล้วเวลาเรายิงอ่ะมันก็วิ่งครับเห็นปะ เฮ้ยโกงเกินและอีกอย่างก็คือเราถือระเบิดนะครับเราขว้างระเบิดเนี่ยมันก็จะทำเป็นการวิ่งเหมือนกันนะไม่ใช่เดินนะเห็นปะ ถือโทเอ้ยเดี๋ยว ถือ trophy นะครับดูถือ trophy ก็วิ่งแล้วก็เวลาโยน trophy ก็วิ่งเหมือนกันครับเห็นปะไม่เดินครับโอ้โหเดินไม่เป็นใช้ perk นี้เดินไม่เป็นครับผม อย่างโกงแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงในระยะไกลทุกคนดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะลองแบบหาตัวละครที่มันอยู่ไกลๆนะครับนั่นแหละครับก็เป็นข้อเสียของ Fennec นะเวลายิงในระยะไกลนี่ใกล้อยู่นะอันนี้ถือว่าเป็นระยะใกล้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองอยู่ข้างบนแล้วก็จะเอาไกลที่สุดเลยนะ หาก่อนนู่น เห็นปะ มันได้นะครับแต่อันนี้มันเป็น bot ไงเขาแบบยืนนิ่งๆให้เรายิงไงแต่ว่าถ้าเป็นคนมันจุกแล้วก็ยิงสวนกลับมาเนี่ยบอกได้เลยว่ายากมากนะครับสู้ไม่ได้เลยก็ว่าได้นะเดี๋ยวผมจะลองแบบไกลๆอีกรอบนึงเอาไกลจัดๆเลย อันนี้ได้อยู่อันนี้ถือว่าเป็นระยะกลางนะครับก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะตายยากหน่อยเพราะว่าระยะ damage มันสั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นปืน SMG เนาะทุกคนนี่ โอเคได้อยู่ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นปะเวลาที่ยิงในระยะกลางก็ได้อยู่แต่ทุกคนจะแม่นหรือเปล่านั่นดิเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยฝึก Fennec มาแบบ2กระบอกมันเป็นการแบบยิงไม่เล็งไงทุกคนก็เลยอาจจะไม่ชินนะครับเดี๋ยวผมจะลองพยายามยิงแบบระยะไกลที่สุดแบบไกลๆอ่ะโอ้โหอยากให้มันไกลกว่านั้นอ่ะ อ่ะตกอีก เดี๋ยวหาก่อนหามุมดักแบบไกลที่สุดอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นระยะกลางนะครับได้อยู่ไกลๆอยู่ไหนวะ เฮ้ยเนี่ย เห็นป่ะทุกคน มันตายยากครับผมถึงแม้ว่าเราจะยิงโดนทุกนัดก็ตามนะมันตายยากนะครับอันนี้ก็ข้อควรระวังนะแต่ผมจะมี Fennec อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็น Fennec ที่ ไม่ตายยิงหน่อยเพื่อนฮัลโหลอยู่นี่ ยิงหน่อย เจ๊เอ้า <laughs> ทำไมมันไม่ยิงวะเนี่ยเฮ้ยยิงหน่อยบอทเฮือโอเค ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่น Fennec ที่ผมแต่งเมื่อ EP ที่แล้วนะเป็น Fennec กระบอกเดียวนะครับแล้วจะลองยิงแบบไกลๆให้ดูทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นป่ะถ้าเป็น1กระบอกอาจจะดีกว่าครับสำหรับผมนะเนี่ยมันยิงง่ายกว่าเยอะเลยครับเวลาที่เรายิงในระยะกลางกับระยะไกลนะครับมันดีกว่าแบบเห็นๆเลยอ่ะ เนี่ย เห็นป่ะทุกคนคือของแต่งมันก็แบบ เนี่ยโอ้โห นี่แหละครับก็คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งมันยิงในระยะไกลไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เล่น2กระบอกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะยิ่งระยะใกล้ที่บอกไว้เลยว่าโคตรแรงครับแรงเกินไป แรงเกินมนุษย์มนาอยู่ไหนวะเนี่ย ขอหามันก่อนโอเคจบเลยครับผมป่ะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราลองไปลุยใน rank กันสักตาหนึ่งเนาะว่า2กระบอกเนี่ยเวลาเล่นใน rank เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันว่าข้อเสียที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นจริง ๆ หรือเปล่าไม่รู้ว่าผมจะได้ด่านใกล้หรือด่านไกลนะครับ <laughs> โอเคป่ะลุยกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ OverTopup ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่3ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอ้โหทุกคนได้ทีม deathmatch ยิ่งเร็วใหญ่เป็นด่านซับมิดด้วยนะครับ <laughs> มันใกล้มากมันใกล้มากจริงๆทุกคนไม่รู้ว่าผมจะได้ยิงในระยะไกลให้ทุกคนดูหรือเปล่าแต่ว่าเอาเป็นว่ามาดูแบบข้อดีของมันจริงๆเลยละกันนะครับผมจะลองเล่นแบบเต็มที่โฟกัสเลยละกันไปครับคือ Fennec เวลาที่เจอระยะใกล้มันแรงมากจริงๆนะครับทุกคน ดูดิโอ้โหแรงเกิน แรงเกินไปแล้วไม่มีว่ะโอ้โหอะไรเนี่ยยิงได้ตัวเดียวแล้วก็ <laughs> ย้ายเกิดกันเฉยอยู่ไหนวะเนี่ยได้ยินเสียงเลยครับ ขวามือเอ้ยตีแหละโอ้โห มันแรงใช่ไหมล่ะไอ้หนู แรงจริงครับทุกคนสลับเกิดอีกแล้วปะเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียงครับดักครับ จังหวะนี้ต้องดัก ระยะใกล้อย่างแรงเน้นๆแรงมาก โอเค อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก โอเค เรียบร้อยไปหนึ่ง โอ้เอาเรื่องนะทุกคนเวลาที่แบบยิงระยะใกล้มันเกรียนมากๆเลยครับแบบโกงเลยอะ อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย เออ มาดิครับ โอ้ย ได้ปะวะ เออ ไม่รอด โอ้กระสุนมันหมดเร็วมากครับต้องระวังหน่อยนะทุกคนถึงแม้ว่าเราจะใส่ magazine เพิ่มอีก10 magazine แต่ว่ากระสุนมี80มันก็หมดเร็วเหมือนกันนะครับ หมดเร็วหรือหมดเร็ว หมดเร็วเกิน ไม่ไหวว่ะบางทีมันก็แบบยิงไม่ค่อยได้นะเฮ้ยแต่โอ้โหแต้ม ก็นำเกิน28-8โอ้โห มันจะตามเราทันไหมเนี่ยทุกคนไม่น่าทันนะผมว่า เอาวะซ้ายมือ อะไรแหละเนาะหลบก่อนมีคนมาข้างหลัง อ้าวโอ้ย เห็นเปล่า AS War อย่างแรง AS War แบบยิงใกล้ก็แรงมากนะครับผมโดนฝั่งนั้นยิงไปแล้วเดี๋ยว EP หน้ามาสอนแต่งแน่นอนนะครับ โอ้ย AS War เรื่องนะ อยู่ไหนเอ่ย AS War ถูก buff แบบเนียนๆฮะ ยิงระยะนี้ไม่มีทางตายได้เลย คือผมเป็นคนที่แบบติดยิงในระยะกลางด้วยไงผมก็เลยไม่ค่อยชอบ Fennec ในช่วงนี้นะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็น Fennec 1กระบอกก็ได้อยู่ก็แรงอยู่แต่ว่า AS War น่าจะแรงกว่านะครับ เอาดิ38-15 สู้ยังไงล่ะเพื่อน โอ้โหเอาดิ AS War อย่างเอา เด็ดแค่ผมยิงโดนเกือบทุกนัดนะเมื่อกี้ <laughs> วันนี้มารีวิวFennec หรือว่า AS War เนี่ยแต่ Fennec ก็ดีนะครับเวลาที่แบบใกล้ๆเลย AS War ไม่มีทางชนะได้แน่นอนนั่นไงโดนอีกแล้วเนี่ย เขาก็เล่นเหมือนกันนะครับคือทีเผลอเนี่ยบอกได้เลยว่าแวบเดียวตายครับ Fennec แรงเกิน 43-19 อย่างเร็วเลยตาดิ อยู่นี่ กระสุนหมดอีกแล้วทุกคนเห็นไหมเฮ้ย อะไรอะไรอะไรจะอะไรจะโอ้โหเสียงปืนนี่แบบ <laughs> เสียงปืนอย่างเร็ว ก็ว่าอยู่ทำไมกระสุนหมดเร็วจัง อยู่ไหนกันเอ่ยอีก2ตัวครับ2ตัว อ้าวปิดฉากเฉยโอเคครับผม แรงวะเฮ้ยใครที่อยากใช้ตามนะครับก็ลองแต่งตามกันดูได้นะสำหรับFennec กระบอกนี้นะครับเพราะว่าผมว่าอีกไม่นานน่าจะโดน nerf อีกแล้วแหละ <laughs> จากที่ผมเดานะครับก็ทุกคนรีบๆไปเล่นแล้วก็รีบๆไต่ rank กันด้วยปืนนี้ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน EP หน้าเดี๋ยว EP หน้าจะมาสอนแต่ง S Ball อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย